ออกรถใช้เงิน บ้างไหมครับ
เอ่ออันนี้เอ่อดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะก็คือศูนย์บาทค่ะไม่ได้ใช้เงินเลยค่ะ
ใช่เอารถ
ใช่ค่ะ
อันนี้เรามีมัดจำมาคืนให้ลูกค้าด้วยนะครับเรามัดจำหนึ่งพันบาทไปนะครับทีนี้ออกรถไม่ได้ใช้เงินสักบาทเราเอาเงินมาคืนนะครับ
ใช่
หนึ่งพัน บาทมอบให้ลูกค้าเลยนะครับ
ค่ะ
ครับนี่ฮะสุดยอดแล้วฮะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราเดินทางมาที่อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับเอาเจ้ายาริสคันนี้นะครับมาส่งมอบให้ลูกค้านะครับแต่ตอนนี้ลูกค้ายังไม่พักเที่ยงนะครับเรามารอก่อนยังไงครับฝากติดตามดูด้วยนะครับว่าลูกค้าจะตื่นเต้นและดีใจขนาดไหนซื้อรถไม่ได้ใช้เงินสักบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
ค่ะปกรณ์รถบ้านออกรถง่ายๆตามใจลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะ
สุดยอดครับ สวัสดีครับวันนี้ผม โจ้อุปกรณ์รถบ้านนะครับมาที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับมาส่งรถนะครับเจ้ายาริสครับน่ารักน่ารักสวยๆแบบนี้เลยครับให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้านะครับว่าชื่ออะไรยังไงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าชื่อดารัตน์นะคะชื่อแตนค่ะ
อ่าชื่อดารัตชื่อแตนเนาะชื่อเล่นไม่ทราบว่าเจอรถจากที่ไหนครับ
ใช่ใช่ค่ะชื่อเล่นชื่อแตน เอ่อจากเพจปกรณ์รถบ้านค่ะ
อ๋อเพจประกอบรถบ้านเห็นไหมฮะใครๆก็ดูใครๆก็ติดตามรถอ่าเจอตัวจริงแล้วเป็นไงบ้างครับรถ
เอ่อถูกใจมากค่ะสวยกว่าในรูปค่ะ
สวยกว่าในรูปอีกเห็นไหมฮะตัวจริงยิ่งกว่าตรงปกอีกนะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงก็การบริการของอ่าทางร้านเป็นไงบ้างครับ
เอ่อดีมากๆเลยค่ะบริการดีไม่ว่าจะเป็นเอ่อไฟแนนซ์หรือว่าจะเป็นเซลล์ดูแลดีทุกทุกคนเลยค่ะ
อ่านะฮะดีอันนี้ผ่านการการันตีจากลูกค้านะครับ
ใช่
อ่าแล้วก็ออกรถใช้เงิน บ้างไหมครับ
เอ่ออันนี้เอ่อดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะก็คือศูนย์บาทค่ะไม่ได้ใช้เงินเลยค่ะ
ใช่เอารถ
ใช่ค่ะ
อันนี้เรามีมัดจำมาคืนให้ลูกค้าด้วยนะครับเรามัดจำหนึ่งพันบาทไปนะครับทีนี้ออกรถไม่ได้ใช้เงินสักบาทเราเอาเงินมาคืนนะครับ
ใช่
หนึ่งพัน บาทมอบให้ลูกค้าเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ครับนี่ฮะสุดยอดแล้วฮะแล้วนี่กุญแจมอบให้ลูกค้าเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับยังไงก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับเฮงๆรวยๆนะครับยังไงก็ฝากประกอบรถบ้านให้หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ได้ค่ะถ้าเอ่อทุกทุกท่านสนใจอยากจะซื้อรถนะคะสามารถไปติดตามเพจปกรณ์รถบ้านได้นะคะมีรถให้เลือกหลายคันมากแล้วก็ถูกถูกใจทุกคันเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับเราได้มาทำภารกิจเรียบร้อยแล้วครับคือการเอารถมาส่งให้ลูกค้านะครับตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินทางกลับไปที่ร้านนะครับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับอย่าลืมนะครับประกอบรถบ้านของเราเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะจะโทรสอบถามเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง นะฮะหรือจะติดต่อทางช่องทางเพจ Facebook ช่อง YouTube ช่อง TikTok ครับมีให้เลือกทุกช่องทางนะฮะอย่าลืมนะฮะรถดีรถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนี่สำหรับคันนี้ยังโสดอยู่นะครับเจ้ามิลาดนะครับบอกเลย น้องๆป้ายแดงแน่นอนครับสวัสดีครับ